เจ้านาดงดอกเป็นแค่คอนเทนต์พวกเรารักกันพวกเราเป็นญาติกันและทีนี้นะคะทุกคนทุกช่องฝั่งนู้นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือคอนเทนต์นะ ดิฉันก็ได้เก็บรวบรวมข้อมูลของทุกช่องที่ได้พูดว่าอ่าขอบคุณสำหรับทุกช่องนะคะที่ออกมาพูดและบอกว่าสิ่งที่จำเลยทำมันคือคอนเทนต์สร้างความบันเทิงให้กับ เอฟ ซี นะคะโอเป็นข้อมูลที่ถูกต้องมากดีมากเป็นการสนับสนุนว่าสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยคือเพื่อเป็นการสร้างรายได้เพื่อเป็นการสร้างเสริมธุรกิจในช่อง YouTube ของพวกคุณค่ะใช้ได้มากเลยนะคะวันนี้เห็นมีอยู่สองท่านนะคะที่พวกเราดิดเดี่ยมออกมาเนี่ยนะคะอาจจะไปเป็นพยานดีก็ดีนะคะนะคะอ่าอ่าอ่าเอาคนนี้ก่อนคนนี้ก่อนคนนี้ก่อน คนไหนก่อนเอาคนนี้ก่อนคนนี้ก่อนคนนี้ก็บอกว่าเป็นคอนเทนต์
แรงเกิดขึ้นไหม
อ่า
ความรุนแรงเกิดขึ้นไหม
ไม่มี
และน้องตองร้องไห้ไหม
ไม่มีน้องตอง
อ่าย่าพูด
อ่า
ไม่ได้หรอก
เลยย่าพูดให้ฟังเลย
ค่ะวันนั้น วันนั้นนะคะที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ
ค่ะ <laughs>
ไม่มีการร้องไห้แล้วก็มีมีความรุนแรงนะคะที่
ค่ะ
ลุงทำแบบเหมือนจะโกรธนะคะก็อยากให้ YouTube เราได้คอนเทนต์
อ่า
อยากให้
ลุงทำเพราะอยากให้ YouTube เราได้คอนเทนต์เห็นไหมคะท่านผู้ชม ลุงทำเพราะอยากให้ YouTube ของเราได้คอนเทนต์แสดงว่าการกระทำนี้เป็นการกระทำที่สร้างคอนเทนต์เพื่อที่จะให้ผู้ชมได้รับชมการแสดงทีนี้ออกไปในเชิงแห่งการใช้นะคะดูโดยโดยมีเด็กเป็นผู้ถูก ดูถูกกระทำโดยมีพ่อของเด็กนั้นนะคะเป็นคนที่บอกให้อ่ะตีพ่อมันเลยตีพ่อมันเลยอ่ะเอาไม้เดียวตีพ่อเลยตีพ่อเลยอ่า นะคะ
พวกเราถ่ายได้คอนเทนต์กัน
อ่า
ลุงก็เลย อ่าไม้มาแต่ว่าไม่ได้ตีใกล้ลุงหว่างนะคะตีด้านหลังแต่ไม่ได้ถูกลุงหว่าง
ค่ะ ใช้เด็กหาเงิน
มันถูกม้าหินอ่อน
หาใช้เด็กหาเงินพวกเราก็เลยนะคะ ทำสร้างคอนเทนต์การอ่านะคะคนที่หนึ่งบอกอย่างนี้นะคะ
ที่ลุงหว่างนั่ง ลุงก็พูดแบบเหมือนดื้อใส่นี่แหละแต่ว่ามันไม่มีอะไร
อืม
เราก็หัวเราะทำไมได้ยินเสียงหัวเราะอ่ะก็หยอกล้อกันเราไม่มีอะไรเราหยอกล้อแบบพี่แบบน้อง
อืม
หยอกหยอกล้อแบบเราอยู่กันบ้านเราอยู่แบบครอบครัวใหญ่เราอยู่ที่ครัวกลางเรากินข้าวกัน
อืม เราอยู่กันครอบครัวใหญ่เรากินข้าวกันด้วยกันแต่สิ่งที่เรากระทำนั่นคือคอนเทนต์เข้าข้ออีหลีเลยนะคะท่านผู้ชมคะนะคะเข้าข้อค่ะทนายคู่ขวัญจดไว้ด้วยอืมจดไว้ด้วยอ่าอ่ามาอีกนะคะอันนี้คือคนที่หนึ่งบอกว่าเราคือคอนเทนต์เราสร้างคอนเทนต์ร่วมกันนะคะเพราะลุงเนี่ยเห็นพวกเราไม่มีคอนเทนต์ก็เลยสร้างคอนเทนต์แสดงว่าเป็นคะเจตนา อย่ามาอย่ามาสู้ว่าไม่เจตนานะอย่ามาสู้ถ้าว่าไม่สู้ได้เจตนาดิฉันถ้าสู้ว่าข้อว่าไม่ได้เจตนาคืออะไรคะ สารภาพ ติอะไรนะตักไข่ไม่ได้เจตนาก็สารภาพอ่าถ้าจะมาบอกว่าอันนี้ไม่ได้เจตนาสารภาพนะอ่าอ่ามาคนอีกคนนึงอีกคนนึงนะอีกคนนึง
จะให้ลุงพลหน้าตึงอย่างเงี้ยถ่ายคลิปอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างนี้เหรอมันไม่ใช่ เขาเข้าใจคำว่าคอนเทนต์ไหมครับ
อ่าคนนี้ก็บอกว่าคอนเทนต์ค่ะท่านผู้ชมคะคอนเทนต์ค่ะ ซี อี โอ บอสใหญ่บอกว่าที่กระทำไปคือคอนเทนต์คอนเทนต์คืออะไรคำว่าคอนเทนต์คือการสร้างความบันเทิงได้เงินจากรายได้จากการสร้างคอนเทนต์นั้นๆได้จากยอดรายยอดวิวขอบคุณผู้ใกล้ชิดจำเลยทั้งสองท่านนะคะนะคะสำหรับคำพูดเหล่านี้นะคะเพื่อจะตอบว่ามันนี่มันคือคอนเทนต์จึงเอาเด็กคนนี้มาสร้างคอนเทนต์ค่ะอีหลีโอ้โหตื่นเต้นมากเลยนะมาหูมันมีการพูดขึ้นมาอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะบอกแล้วว่านะคะเวลาเขาเข้าไปฟังเนี่ยเขาจะเข้าเจ็บเก็บทุกเม็ด ทนายบางคนยังไม่รู้จักคำว่าพมเลยท่านผู้ชมคะ ทนายไม่รู้จักพมจันศรีสะดุ้งพี่นิดบอกว่า นี่นี่ค่ะคุณแม่นิดนะคะคุณแม่นิดคะคุณแม่นิดขอคำความหมายของคำว่าพมให้หน่อยค่ะคุณแม่นิดบอกว่าดิฉันจะไม่ยอมนะคะฉันจะไม่ยอมเห็นสิ่งนี้คนเดียวค่ะ ทนายไม่รู้จักความหมายของคำว่าพมดิฉันเกิดมาดิฉันยังไม่รู้เลยว่าพมหมายความว่ายังไงทนายบอก ทนายบอกว่าไม่รู้จักพมความหมายของพม จะไปสู้ยังไงก็ไม่รู้จะเป็นจะไปนั่งดูข้อมูลจากฝั่งฝั่งนี้ก่อนฝั่งเราก่อนว่าเขาว่ายังไง <laughs> ตายแล้วคุณจันสีส่งคลิปเดี๋ยวจันสีอ่าสองคลิปนี่เหรอคะ อ่าเป็นพยานได้นะคะคุณอีคิวคะ <laughs> เอาคุณอีคิวคุณอีคิวคงใส่จะต้องเรียกตัวไปเป็นพยานแล้วนะคะ ค่ะคุณอีคิวคะชัดเจนนะคะคุณอีคิวต้องเรียกเพื่อนเก่าไปเป็นพยานแล้วล่ะค่ะอ่ะต่อต่อนะคะ โอ๊ยตายแล้ว อย่ากลับคำนะคะอย่ากลับคำให้การนะในชั้น <laughs> อ้อแต่ละ อ่ะ เอฟ ซี พอตอไปบอกลูกพี่มาด้วยไม่มัวมัวแต่ตั้งหน้าตั้งตายิงอย่ามัวแต่ตั้งหน้าตั้งตายิงมาฟังให้ด้วยอ่ะ
แค่ถ่ายคลิปอย่างเงี้ยอย่างนี้เหรอมันไม่ใช่ เขาเข้าใจคำว่าคอนเทนต์ไหมครับ
คอนเทนต์เอาไว้
ลุงพลอยากให้ยูทูบเบอร์ทุกคนถ่าย
เอาแล้ว
คอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์
อ่าเอาแล้วลุงพลเนี่ยเป็นคนอยากให้
นะครับเพราะฉะนั้น
เอฟ ซี อ่ะอยากให้ยูทูบเบอร์ลุงพลเป็นคนอยากให้นะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะพวกยูทูบเบอร์ได้ถ่ายคอนเทนต์ลุงพลเอาแล้วแสดงว่าแม่มันเกิดจากลุงพลลุงพลลุงพลรู้เรื่องยังเนี่ย <laughs> ลุงพลเดี๋ยวฉันฟังไม่ชัดเลยค่ะคุณนี้ไม่อยู่คะฉันฟังไม่ชัดขออีกทีทิ้งได้ไหมคะ
คลิปอย่างเงี้ย อย่างนี้เหรอมันไม่ใช่ เขาเข้าใจคำว่าคอนเทนต์ไหมครับ
เข้าใจ
ลุงพลอยากให้ยูทูบเบอร์ทุกคนถ่ายคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันหน้ากล้องกับหลังกล้องมันอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ ลุงพลค่ะ ลุงพลเป็นคนอยากให้ให้ยูทูบเบอร์ได้ถ่ายคอนเทนต์ ลุงพลก็เลยจัดฉากนี้ขึ้นมา ไอ้ตองมาสิ ไอ้ตอง ไอ้ตองมาเอาไม้เรียวมา ไม้หน้าสามมา ลุงพลเป็นคนจัดสร้างคอนเทนต์ ตอนนี้เราได้พยานอยู่ทั้งหมดสองท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลย กฎหมาย พี ดี พี เอ ถ่ายเด็กออกสื่อหารายได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ มัน มันอาจจะมากกว่านั้นนะคะ คุณแม่คะ อ่ะ ทีนี้นะคะ อ่ะ <laughs> เขาบอกว่านะคะ เราชัดเจนนะไหมคะ ว่าคนไทยคนแรกเขาก็ยืนยันเหมือนกันว่าจำเลยเนี่ยเป็นคนให้ทำคอนเทนต์นะคะ ตะกี้เราได้ยินของของผู้ผู้ชายด้วยใช่ไหม ผู้ชายบอกว่าลุงพลเนี่ยนะคะเป็นคนให้ทำคอนเทนต์ อ่ะ คนที่สองเนี่ย เอาคนนี้อีกคนนึง
ความรุนแรงเกิดขึ้นไหม
มา มา เดี๋ยวคนนี้อีกคนนึง
ความรุนแรงเกิดขึ้นไหม
ไม่มี
และน้องตองร้องไห้ไหม
ไม่มีน้องตองไม่ได้ร้อง
อ่าย่าพูดเลยย่าพูดให้ฟังเลย
ค่ะวันนั้น
คุณยิ่ง
วันนั้นนะคะที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่มีการร้องไห้แล้วก็มีมีความรุนแรงนะคะที่ลุงทำแบบเหมือนจะโกรธนะคะก็อยากให้ YouTube เราได้คอนเทนต์ อยากให้พวกเราถ่ายได้
ยู ยูทูบอยากให้พวกเราได้ ลุงอยากให้พวกเราได้คอนเทนต์ อยากให้พวกเราถ่าย โอ้ตายแล้ว อุ้ยฉันตกใจค่ะ คำสารภาพมันสิอยู่ในนี้ละสู่เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์นะสิถ้ามันเป็นคอนเทนต์สู่แล้วเด็กมาตั้งเลย ตั้งเลย พอมาตั้งปุ๊บเกิดรายได้เลย ยิ่งคำว่าคอนเทนต์เนี่ยนะคะ ยิ่งถ้าโดนแอบถ่ายว่าไปอย่าง แต่อันนี้ตั้งอกตั้งใจใช้คำว่าคอนเทนต์ อยากให้ YouTube ได้คอนเทนต์ แล้วตัวของเหยื่อคือเด็กนะคะคุณ เอาไงล่ะ พยาน
คอนเทนต์กัน ลุงก็เลยอ่าไม้มาแต่ว่าไม่ได้ตีใกล้ลุงหว่างนะคะ
อืม อ่า โอเค โอเค พูดได้ดีทั้งคู่เลย ขอบคุณนะ เผยผลประโยชน์ให้กับฝ่ายจำเลยไม่ใช่ โอเคนะคะ สองคลิปนี้ขอบคุณนะคะ อ่า ทั้งสองท่านเนี่ยนะ สำหรับข้อมูลทั้งหลายนะคะ เรียบร้อยนะคะ อ่า มันเป็นคอนเทนต์ มันเป็นคอนเทนต์นะจ๊ะ อ่า ทีนี้นะคะ แต่พวกเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้กลัว เขาไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้น <laughs> ชัดเจน พูดยังไงให้ลิงได้คดีต้องหมู ก็ประมาณนั้นน่ะ ก็คือประมาณว่า อ่า ยังไงนะคะ เขาเรียกว่าบริวารเป็นพิษนะคะ หรือว่าบริ บริวารเป็นน้ำหวานก็ได้ค่ะ เป็นน้ำหวาน น้ำผึ้ง น้ำผึ้งหยดเดียว <laughs> บริวารเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวค่ะนะคะ บริวารเนี่ยรักลุงพลค่ะ บริวารล้วนแต่รักจำเลยทั้งนั้นเลยค่ะ รักจำเลยมากเลย เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่กลัว เขาจะโดน เขาจะโดนร้อง โดนอะไรกี่ กี่ชาติ กี่อะไร เขาไม่เคยกลัวเลยเรื่องราวเหล่านี้เขาไม่กลัว เขาบอกว่าเขาทนายเยอะค่ะทนายเขาเยอะนี่ฟังเขาพูดก่อนหูเราเราไม่โคตรกลัวเลยอะโคตรขนลุกขนพองเลยพอเขาพูดกันในไลฟ์นี่จันสีดูปุ๊บโอ้ใจเต้นตุบตับตุบตับเลยตายแล้วทนายเขาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเขาเขามีรายชื่อทนายขนาดนั้นเลยเหรอแต่ทนายแต่ละคนน่ากลัวมากเลยนะคะท่านผู้ชมนะฟังหน่อยนะคะ
เพื่อขอ
อ่าอ่าเดี๋ยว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 คลิปนี้มีอีกนะคะคลิปนี้ไอ้คำว่าทนายเยอะมีอีกนะคะมีอีกนะอย่าไปลบคลิปไม่ต้องลบไม่ต้องลบนะคะไม่ต้องลบมีอีกเดี๋ยวค่ะนะอีคิวบอกรอก่อนเดี๋ยวกูจดก่อนกูจดก่อนเอาปากกามาจดก่อนเอาปากกามาจดปากกามาจดอ่ะต่อต่อ
เพื่อขอ ความเป็นธรรมครับขอบคุณ เอฟ ซี ลุงป้าด้วยที่อยู่ที่นั่นที่ ที่ไอ้คนหัวไม่มีขนเนี่ยนะครับ
อ่ะเขาบอกว่า เอฟ ซี ของเขาเนี่ยนะคะอยู่ในที่นั่นที่ในไอหัวไม่มีขนนั่นนะไปยื่นเรื่องน่ะ ในพมใช่ไหมคะ เอฟ ซี ของจำเลยเนี่ยอยู่ในพมแล้วแนะนำเขามาแต่เราก็ไม่รู้นะคะเพราะเขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่า เอฟ ซี คนนั้นนะทำงานตำแหน่งอะไรอาจจะทำงานตำแหน่งยามแม่บ้านคนขายกล้วยทอดนะคะคนขายไข่ปิ้งอยู่ตรงแถวพมก็ได้เราก็ไม่รู้นะคะเขาบอกว่า เอฟ ซี คนนี้นะอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็โทรมาหาเขาแนะนำวิธีทางหนีทีไล่อะไรเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพนักงานหรืออะไรนะคะเขาบอกอยู่ในนั้น เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้แน่ใจของบุคคลคนนี้สักเท่าไหร่นะเพราะบุคคลคนนี้ขนาดถ่ายรูปคู่กับหมอชลน่านเนี่ยนะคะสรุปเนี่ยแอดมินหมอชลน่านยังบอกไม่รู้จักไม่ใช่ทีมงานของเราเลยดิฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะเจอมาตั้งแต่บ้านเป็ดแล้วค่ะบ้านเป็ดก็อย่างนี้ละค่ะแอบอ้างกันทำนู่นแล้วก็บ้านเป็ดไม่พอนู่นนะคะโคกอะไรนะคะไอวอห้านั่นอีกค่ะนั่นนะคะก็ทำให้จำเลยงานเข้ามาหลายงานแล้วนะคะท่านผู้ชมจำเลยก็งานเข้ามาหลายงานแล้วตอนนี้เขาบอกว่ามีคนที่ทำงานอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงที่พมที่จำที่ที่ไปยื่นเอกสารนั่นน่ะนะคะไปยื่นเอกสารนั่นน่ะเขาเนี่ยเขาเขารีบโทรมาหาลุงทันทีเลยเขาแนะนำวิธีทางหนีทีไล่ด้วยนะคะอ่ะต่อต่อเดี๋ยวฟังหน่อยนะคะฟังหน่อยนะคะเขาแอบอ้างคนขายไข่หน้าพมหรือเปล่าว่าคุณกาไอ้เขมิกา
มันไปร้องร้องเรียน
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาร้องเรียนมาเราก็ร้องทุกข์กลับไปนะครับชี้แจง นะครับในประเด็นนั้นนะครับคำชี้แจงเราก็ร่างไว้แล้ว
เขาบอกว่าเขาร้องเรียนมาเราก็จะร้องทุกข์กลับไปเห็นการร้องทุกข์ของพวกเขาเนี่ยนะคะเขาจะเอาเรื่องราวของทนายสมเกียรติที่เคยไปอะไรกับอะไรนั่นน่ะเขาจะไปร้องเดี๋ยวจะบอกว่ามันก็จะคนละเคสนะคะของนายสมเกียรติก็เคสหนึ่งของผู้ร้องอีกทีมหนึ่งก็อีกทีมหนึ่งนะคะแล้วทีนี้การร้องเนี่ยมันไม่ได้เอามาสลับขั้วกันได้ใครร้องอะไรเขาก็ตรวจสอบอันนั้นถูกต้องไหมคะอ่าถ้าสมมติว่าคุณไปร้องร้องทุกข์ไอ้ร้องทุกข์เนี่ยคุณก็ไม่ใช่นะคะเขาบอกเขาจะไปพรุ่งนี้นะคะเขาบอกเขาจะไปพมพรุ่งนี้พวกเราก็ตามดูนะคะพอ เอฟ ซี หลายๆคนเนี่ยที่เขียนคอมเมนต์เนี่ยก็บอกว่าเริ่มจะไม่เชื่อการทำงานของเขาแล้วเพราะการทำงานของเขาแต่ละครั้งเนี่ยคว้าน้ำเหลว เขาขับรถเนี่ยนะคะจากตรงนี้นะคะไปยังกรุงเทพข้างบางเขนจำได้ไหมคะจำได้ไหมสภาทนายความนะคะที่ขายคอนเทนต์ขายสติกเกอร์ไปตั้งสามคนเขานะคะสามคนสี่คนเขานะนะนั่นนะคะเราไปนู่นนะคะจำได้ไหมสภาทนายความนู่นเนี่ยแล้วพอไปถึงสภาทนายความปุ๊บทนายคู่ขวัญออกมาพูดว่าเรายังไม่ได้ถอดเทปกันเลยค่ะยังไม่ได้ถอดเทปนะคะไปยื่นเป็นไปยื่นเป็นเพียงแค่นะคะเอกสารร่างไปเฉยๆนะคะจะบอกไว้ว่ามันจะต้องถอดเทปมันจะต้องมีซีดีเข้าไปมันจะต้องมีการเขียนเขาเรียกว่ารายละเอียดในการที่จะร้องขอตรวจสอบอย่างชัดเจนไม่ใช่ว่าทำไปแล้วปุ๊บเอาเด้งกลับมาแก้เอาเด้งกลับไปเดี๋ยวเขาขอไว้นะมันไม่ได้ค่ะต้องเอาไปทีเดียวเลยนะคะเหมือนในแนวของทีมอัจฉริยะทำไงแป๊บเดียวจบในเคสเดียวนะคะ